สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Top News Talk กับผมวรเทพสุวัฒนพิมพ์นะครับรายการที่จะพบกับคุณผู้ชมทุกวันนะครับ 4 ทุ่ม 20 โดยประมาณทาง Top News แห่งนี้คุณผู้ชมครับ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ฟังดูนี่คือตำแหน่งที่สำคัญมากหลายคนบอกเลยนะครับเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและถ้ามีผลงานพอที่ชาวกรุงเทพยอมรับในระดับหนึ่งอนาคตทางการเมืองของคุณสดใสแน่นอนและ มีอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนหนึ่งเคยก้าวไปถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาแล้ว วันนี้เรากำลังอยู่ในบรรยากาศที่จะเดินหน้าเข้าไปสู่การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหลังจากว่างเว้นมาหลายปี แขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับเป็นผู้สมัครต้องบอกอย่างนี้นะครับเป็นผู้สมัครที่เปิดตัวเป็นคนแรกอย่างเป็นทางการนะครับไม่ได้หมายความว่าระยะเวลาในการเปิดตัวนานที่สุดไม่ใช่แต่เปิดตัวอย่างเป็นทางการมีพิธีเปิดตัวมีการแนะนำตัวมีขบวนมีทุกอย่างพร้อมเป็นคนแรกจริงๆแล้วก็มาพร้อมเสียงตอบรับแล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์กระหึ่มเช่นกัน ผมอยู่กับดร.สุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์ผู้สมัคร อย่างเป็นทางการคนแรกหรือว่าพี่เอนี่แหละครับสวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีครับพี่ต้นครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เอตามได้ไหมครับ
ยินดีครับยินดีครับพี่ต้นครับ
ถามคำแรกก่อนเลย
ครับ
ทำไมถึงต้องให้เรียกว่าพี่เอ
ที่จริงไม่ใช่ต้องให้เรียกพี่เอหรอกครับตั้งแต่เรียนจบกลับมาจากต่างประเทศ
ฮะ
พอกลับมาเป็นอาจารย์ตอนอายุ30เนี่ย
ฮะ
น้องๆเห็นเขาก็ไม่เรียกว่าพี่เขาไม่เรียกว่าอาจารย์เขาเรียกว่าพี่มาตลอด
หนุ่มไง
ครับแรกๆก็แปลกๆเหมือนกันนะครับพี่ต้นแต่สักพักก็พี่เอพี่เอจากอาจารย์ธรรมดาเป็นหัวหน้าภาคก็พี่เอ
ฮะ ฮะ
มาเป็นคณบดีก็พี่เอ
ครับ
มาเป็นอธิการก็พี่เออีก
คือไอตอนเรา30 สอนน้องๆอายุ18
ครับ
19เขาก็พี่เอ
ใช่ครับ ครับ
พอเรา35ไอ้รุ่นใหม่เข้ามา18 19ก็พี่เอเหมือนกัน
ใช่ครับ
จนตอนนี้36
<laughs> ขอบคุณฮะ
เขาก็ยังพี่เออยู่
แล้วที่น่าสนใจก็คือคุณพ่อคุณแม่เขาเรียกตามลูกเขาด้วย
อ๋อ
เวลาเจอเขาเรียกพี่เอตามลูกเขา
เพราะฉะนั้นดร.สุชัชวีร์ก็เลยกลายเป็นพี่เอ
ใช่ครับ
เราก็เลยใช้นิคเนมนี้ในการเปิดตัวหาเสียง
ที่จริงแล้วใช้กลางๆใช้คำว่าเอ้สุชัชวีร์
ฮะ ครับ
เพราะว่าทีมงานเขาก็กังวลเหมือนกันที่จริงหลายๆคนก็บอกว่าพี่เอดีแล้ว นะครับแต่ว่าทีมงานผู้ใหญ่ก็บอกว่าในสังคมไทยบางทีเนี่ยเอากลางๆไว้ดีกว่า
ฮะ
เป็นเอ้สุชัชวีร์ดีกว่า
อ่า
ส่วนว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะเรียกว่าพี่เออาจารย์เอ
ฮะ
เออะไรก็แล้วแต่ครับพี่ต้นครับ
ฮะ ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวคุณจะได้มีทางของตัวเองแน่เพราะเดี๋ยวคุณจะเจอทั้งซุปเปอร์แมน <laughs> เดี๋ยวคุณจะเจอทั้งเอาล่ะ เรารู้แล้วว่าพี่เอมาจากไหน
ครับ ครับ
กลับเข้ามาถามกันแบบจริงจังเลย
ครับพี่ต้น
เป็นถึงจะเรียกว่าอะไรเป็นถึงผู้บริหารสูงสุดของสถาบันการศึกษา
ครับ ครับ
ค่าครองชีพเงินเดือนอะไรก็พร้อมมั่นคงทุกอย่างดูดี
ครับ ครับ ครับ
อีกสัก10 ปีเกษียณก็สบายสบาย
ครับ
มาหาเรื่องให้โดนด่าทำไมเนี่ย
จริงอย่างที่พี่ต้นว่านะครับเพราะว่าต้องลาออกเนี่ยถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ย20 กว่าตำแหน่งนะ ต้องลาออกทั้งหมดเลย
จำได้หมดไหม
ที่จริงก็ไม่หมดนะต้องให้เลขาเนี่ยทยอยมาดู
ฮะ อ่า
เยอะมาก
อืม
นะครับตำแหน่งการกุศลนะครับตำแหน่งที่ปรึกษาทุกอย่างเลย
อืม
เยอะแยะมากเลยพี่ต้นครับต้องทิ้งไว้ข้างหลังหมด พี่ต้นลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดว่าคิดว่าจะมาทำเพื่อตัวเองอะออกมาแล้วมาเจอแบบนี้นะครับโอ้โหเรื่องการเมืองมันมีความรุนแรงของมันเนี่ยกลับบ้านไปแล้วเพราะว่าบ้านเราก็อบอุ่นเรามีชีวิตที่ดีใช่ไหมฮะ แต่ว่าเนี่ยเรามีความตั้งใจจริงพี่ต้นเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของกรุงเทพของประเทศไทย
ฮะ
เพราะงั้นแล้วเนี่ยเราออกมาแล้วเนี่ยเราก็มีความตั้งใจจริง
อืม
ไม่ว่าจะเจออะไรเนี่ยเราสู้ทุกอย่างครับพี่ต้นครับ
ฮะ คือ คนที่เขาบอกว่าโอ๊ย พี่เอเองก็พูดบอกว่าผมไม่อยากอยู่ใน safe zone ไม่อยากอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว
ครับ ใช่
อีก10 ปีสมมุตินะผมยังย้ำคำเดิมว่าถ้าคุณยังอยู่ในตำแหน่งเดิมอีก10
ครับ
ปีคุณก็เก็บเงินเก็บทองเก็บเกียรติยศชื่อเสียงได้สบายๆคุณไม่ต้องมาเปลืองเนื้อเปลืองตัวด้วยคิดอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่อีก10 ปีเนี่ยผมก็ไม่แข็งแรงเหมือนเดิมนะพี่ต้น ช่วงนี้อายุ40ปลายๆเนี่ย
อืม
เรายังพอเป็นคนรุ่นใหม่
อืม
เรายังพอคุยกับน้องๆนะครับเชื่อมโยงน้องๆกับรุ่นคุณพ่อคุณแม่ได้ร่างกายเราก็ยังสมบูรณ์แข็งแรง
อืม
นะครับสติปัญญาเราก็ยังพอที่จะไปไหว
อืม
ถ้าเกิดทิ้งกว่านี้ไปสักนิดหนึ่งเนี่ยต่อให้เรามีใจอยากจะช่วยนะร่างกายเรามันก็ไม่ใช่
ฮะ
สมองเรามันก็ไม่สดใสเหมือนเดิม
ฮะ
ตรงนี้มันเป็นจังหวะที่ดีที่สุด
ครับ
แล้วคนเราจะไปเนี่ยต้องประกาศให้เขารู้ว่าเราต้องไปตอนที่เราเข้มแข็งที่สุดดีที่สุดไม่ใช่ว่าเราไม่มีอะไรเหลือแล้วไปอะพี่ต้น
อืม ฮะ เนี่ยชัดเจนนะคุณผู้ชมคือผมพยายามจะถามเลยว่าคุณอยู่เนี่ยกินเงินเดือนเป็นแสนแสนรับรองเผลอๆอาจจะเป็นล้านเนี่ยคุณจะออกมาทำไมเขาอยากบอกว่าเขายังแข็งแรงเขายังช่วยเหลือสังคมได้โอเคเอาละ
ใช่ครับ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครฟังแล้วมันก็ไม่ได้สูงส่งอะไรหรอกก็เป็นผู้ว่าแต่ด้วยความว่าหนึ่งนี่คือเมืองหลวง
ครับ
สองกระแสของคนกรุงเทพไวต่อการเมืองมากและสาม
ครับ
ดร.เอหรือพี่เอคงเคยได้ยิน
ครับ
คนกรุง เลือกนายกคนต่างจังหวัดเลือกผู้แทนเคยได้ยินไหมคนต่างจังหวัดเลือกรัฐบาลคนกรุงล้มรัฐบาลแปลว่า
เคยได้ยินครับ ครับ ครับ
กระแสของคนในกรุงเทพเนี่ยมันสามารถบ่งชี้ทิศทางได้
ครับ
คุณมาแบบนี้นักการเมืองก็ไม่ใช่คุณคิดว่าคุณจะเอาอยู่เหรอสำหรับเกมการเมืองก้าวแรกคุณก็โดนซะแล้ว
<laughs> คำประกาศก็คือเปลี่ยนกรุงเทพอะนะครับเพราะงั้นเราจะมาแบบเดิมคงไม่ได้พี่ต้น
อืม อืม
เพราะว่ากรุงเทพถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนได้ด้วยวิธีแบบเดิมๆ
อืม
ความคิดเดิมๆระบบเดิมๆเนี่ยมันคงจะเปลี่ยนมาสัก 10-20 ปีแล้วใช่ไหมพี่ต้น
อ่า
เพราะปัญหามันก็ปัญหาซ้ำซากเหมือนเดิม
อ่า
แสดงกรุงเทพเนี่ยมันต้องการสิ่งที่ใหม่กว่า เราก็รู้ว่าเราไม่ใช่คนทางการเมืองมา
อืม
ไหมครับแต่เรา มีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ย ลักษณะที่เป็นเฉพาะของผู้ว่ากทมพี่ต้น
อ่า
เพราะว่าผู้ว่ากทมเนี่ยมันเป็นตำแหน่งเฉพาะเลยนะ
อืม
มันมีความเป็นทั้งพ่อบ้าน พ่อบ้านก็คือต้องดูแลลูกเรื่องการศึกษาดูแลพ่อแม่เรื่องสาธารณสุขดูแลเรื่องความปลอดภัยความสะอาดของบ้านทุกอย่างอะนะครับขณะเดียวกันต้องเป็นทั้งในช่างใหญ่
อืม
เพราะเมืองกรุงเทพเมืองมันใหญ่จริงๆปัญหามันใหญ่จริงๆถ้าเกิดไม่มีความรู้เป็นในช่างใหญ่อย่างลึกซึ้งนะ
อืม
เดี๋ยวลูกน้องหลอกไปซ่อมตรงนู้นก็ซ่อมผิดที่ไปสร้างตรงนู้นก็สร้างผิดจุด
อืม อ่า
ตรงนี้ตลอด30 ปีที่ผมพอที่จะสั่งสมความรู้ในทุกมิตินะ
อืม
เพราะผมเป็นวิศวกรอาชีพเลย
ครับ ฮะ
เป็นนักการศึกษานักบริหารการศึกษา
อืม
นะครับนักพัฒนาเมือง และที่สำคัญเนี่ย ผมมาทำเรื่องสาธารณสุขมาทำเรื่องโรงพยาบาลผนวกกับว่าจุดแข็งแล้วก็คือเป็นนักเปลี่ยนแปลงมีลักษณะคือกล้าที่จะเปลี่ยน คิดว่าอยากให้คนกรุงเทพเนี่ยวางเรื่องทางการเมืองนะครับรสนิยมทางการเมืองไว้ก่อน
อืม
เพราะว่าตำแหน่งผู้ว่าเนี่ยเป็นตำแหน่งเฉพาะ ที่จะต้องมาตะลุยแก้ปัญหา
คือเอาจริงๆ
มันไม่ได้ไปเกี่ยวกับการเมืองสัก 100%
เข้าใจ เราก็เคยเห็น
ครับ
ขออนุญาตถ้าดร.เอพูดอย่างนี้
ครับพี่ต้น
เราเคยมีผู้ว่าราชการกรุงเทพเอาทันยุคนี้นะ
ครับ
ที่ไม่ต้องมีฐานสกหนุนก็เคยมีมาแล้ว
ครับ
อย่างคุณสมัครสุนทรเวช
ครับ
อันนั้นคือ ด้วยความสามารถเฉพาะตัวตะลุยไปในปัญหาทุกปัญหา
ครับ
เราก็มีผู้สมัครหรือมีผู้ว่าราชการกรุงเทพที่มีฐานพรรคการเมืองหนุนก็เช่นกัน ดร.เอกำลังจะบอกว่า ถ้าเรายังยึดอยู่แค่นี้มันก็จะไปไหนยากลอง
ใช่ครับ
มาใช้ดร.เอดูหน่อยสิ
ใช่ใช่ครับ
ว่าเฮ้ยไอคนที่มันเป็นวิศวะไอคนที่มันมีผลงานในการบริหารชัดๆอยู่แล้วเนี่ย พอมาทอดกายให้ใช้เนี่ยลองมาดูหน่อยอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ คำนี้เลยครับพี่ต้นคืออาสาเนี่ยออกมาให้เขาใช้
อ่า
นะครับใช้แล้วจะดุจะว่าอะไรเนี่ยก็เราอาสาไม่ใช้อ่ะ
อ่า
แล้ว อยากจะบอกว่าไอ้คนเนี้ยมันใช้งานดีนะมันทำงานได้
อืมอ่า
ให้มันไปทำงานวิศวะเนี่ยมันก็ทำงานเป็น
อ่า
ให้มันไปดูแลลูกเรื่องการศึกษาให้มันก็รู้จริงๆเนี่ยมันมีลูกเล็กมันทำโรงเรียนมา
อืมอืม อืม
ให้ไปดูแลพ่อแม่เฮ้ยมันก็เคยทำเครื่องมือแพทย์ทำโรงพยาบาลมาก่อนให้ไปดูแลสิ่งแวดล้อมมันก็ทำเรื่องนี้มาท่านอยากให้มาใช้อ่ะ
อ่า
มาใช้จะดุจะว่าอะไรก็อาสามาแล้วอยากให้มองเป็นแบบนี้จริงๆครับ
ฮะ ผมเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่เป็นคนกรุงเทพคิดแล้วล่ะเพราะว่างานวิศวะล้วงท่อแน่นอนนะไอ้ล้วงท่อนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะใช่ไหมดร.เอ
ครับ จริง
เรื่องการระบายน้ำ
ใช่ครับ
ก็ต้องใช้วิศวะ
ใช่ครับ
เรื่องการขนส่งมวลชนในกรุงเทพวิศวะไหม
วิศวะแท้ๆเลย
100% เต็มเลยตอนนี้ยิ่งเถียงกันอยู่ด้วยว่าไอ้อุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาจะ
ใช่ครับ
เปลี่ยน TOR กลางอากาศยังไงอะไรยังไง
ครับ
ศึกษา
โอ้โหหัวใจเลย
หัวใจเลยนะ
หัวใจเลย
ทีละเรื่องนะวิศวะ
ใช่ครับ
ศึกษา
ใช่ครับ
สิ่งแวดล้อมด้วยไหม
โอ้โห PM 2.5 อย่างนี้อันนี้ก็คือจุดตายเลย
ฮะ
เคยทำมานะครับแล้วก็มีแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างชัดเจน
เดี๋ยวคุณผู้ชมเอาแค่ตอนเปิดตัวเบรกแรกก่อนเดี๋ยวผมจะไปทีละเรื่องแบบละเอียดละเอียดเลยนะ
ครับ ครับ
แต่ในตอนนี้เนี่ยเอาว่า
ครับ
เดินมากี่วันละ
เมื่อวานลงพื้นที่เนี่ยเป็นวันแรกเมื่อวานเนี่ยครบ1สัปดาห์ของการเปิดตัว เพราะเปิดตอน 4 โมงเย็นวันที่ 13 นะครับเมื่อวานก็ครบ1สัปดาห์แล้วก็ลงพื้นที่ครั้งแรกซึ่งชอบมากมีความสุขมาก
ฮะ ไปบางรัก
ไปบางรักครับครับ ไปลงพื้นที่ที่ มัสยิดฮารูนแล้วก็วัดม่วงแคแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับผู้ในการโรงเรียนวัดม่วงแค
ฮะ กลางเขตเลยว่างั้นเถอะใจกลางเขตเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คนรู้จักหรือยังสำหรับพี่เอเราเนี่ย
พี่ต้นผมดีใจนะเพราะว่าครั้งแรกเนี่ย เราก็รู้ว่ามีคนรู้จักเราในเฉพาะกลุ่ม แต่ลงพื้นที่เนี่ยมีคนมาขอถ่ายรูปเยอะ
คือเราก็นึกว่าเอ้ย
ดีใจ
เราเป็นอธิการบดีถึงแม้ว่าเราจะเปิดตัวแล้วแต่ก็ไม่น่ายังมีคนรู้จักเท่าไหร่แต่ปรากฏคนวิ่งมาถ่ายรูปเลย
ใช่ ใช่ครับ จริงๆครับพี่ต้น มีคนมาถ่ายรูปเยอะ นะครับโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่รุ่นใหม่ๆ
ฮะ
ก็จะพาลูกมาคุยด้วย ตรงนี้เห็นแล้วประทับใจมากแสดงเขาเห็นว่า
ครับ
สุชัชวีร์เนี่ยนะครับจะเป็นพี่เออาจารย์เอก็แล้วแต่เนี่ยน่าจะพอฝากให้ดูแลลูกเขาได้ เมื่อวานเนี่ยก็พาลูกมาถ่ายรูปนะครับพาลูกมาพูดคุยกัน
ฮะ
รู้สึกประทับใจแล้วก็มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยครับพี่ต้น
ครับเพราะฉะนั้นต่อจากนี้พี่เอก็จะเดินแบบเต็มที่
ใช่ครับ
มีคิวทุกวัน
ทุกวันครับ
ฮะเรา พูดจริงๆนะมีคนมาถ่ายรูปกับที่โดนตัดขาเตะตัดขานี่คิดอะไรไหมเอาเราคุยกันอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยลงไปรายละเอียดรู้ไหมว่าตอนนี้เราโดนรับน้องอยู่
ครับ ก็รับน้องหนักทีเดียวครับแต่เป็นเราก็คิดมาก่อนนะครับว่านี่คือธรรมชาติของการเมืองที่ต้องมีการแข่งขัน แล้วก็ไม่โกรธใครเลยครับพี่ต้นไม่โกรธใครเลยจริงๆก็รู้ก็บอกว่ารับน้องเบาๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยอาสามาช่วยจริงๆเพราะงั้นรับน้องทางการเมืองก็ให้รับไปแล้วเนี่ยก็เบาๆกับผมหน่อย
ฮะ แต่ผมบอกกับคุณเลยนะ
นะครับ
ไม่มีการเบาลงหรอก <laughs> ไอ้คำว่ารับน้องทางการเมืองเนี่ยไม่มีเบาลงหรอกมีแต่จะหนักขึ้นเรื่อย
<laughs> ขอบคุณครับพี่ต้น ขอบคุณครับ ครับ
ๆยังพร้อมอยู่เสมอ
พร้อมแน่นอน
ก้าวแรกเข้ามาโดนเตะตัดขาจนบางทีขาเขาบอกว่าขาเขินเดี้ยงแล้วก็ยังพร้อมจะเดินอยู่นะ
ยิ่งเจ็บยิ่งเดินนะ
ยิ่งเจ็บยิ่งเดิน
เพราะว่าอยากจะพิสูจน์ให้เห็นนะ
ฮะ
อยากให้พิสูจน์ว่าเรามา ทำไม
ครับ
เรามาเพื่ออะไร ยิ่งเขา อยากจะรู้เนี่ยเขาก็ได้ย้อนไปดูว่าในอดีตเราทำอะไรสำเร็จมาบ้าง ก็ถือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ดีครับพี่ต้นครับ
เอาละครับคุณผู้ชมนี่แค่ช่วงแรกกับผู้สมัครอย่างเป็นทางการนะครับคุณผู้ชมผมย้ำอีกครั้งหนึ่งคือมีคนเปิดตัวก่อนพี่เอ
ครับพี่ต้น
สองท่านเราพูดอย่างนี้เลย
ครับ
หนึ่งก็คือคุณรสนาโตสิตระกูล
ครับ
อีกคนหนึ่งก็คือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ครับ
สองคนนี้เปิดตัวมา2 ปี1 ปีกว่าแล้วแต่นี่คือผู้สมัครอย่างเป็นทางการที่เปิดตัวนะครับเดี๋ยวมาในช่วงหน้าผมจะเจาะลึกเป็นเรื่องๆแล้วคำพูดที่บอกว่าโธ่แค่ขายฝันอำนาจผู้ว่ามีอยู่กระติดเดียว คุณสุชัชวีร์คิดอย่างไรเดี๋ยวกลับมาครับ